สวัสดีและสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยครับในวันนี้เราอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Apocalypse ทุน สิบสอง เอ็ม ผมไป แตกมาจากเกมที่มีชื่อว่ามันชี่มานะคุณผู้ชมได้คูณหมื่นหมื่นเท่า แต่มันเป็น God Mode นะมันก็มีลุ้น max win อยู่แล้วนะครับ เกมนี้ก็เคยแตกหนักที่สุดในชีวิตของผมแล้วก็คือยังเป็นเกมนี้ก็คือ เก้าสิบ กว่าล้านคุณผู้ชมถ้าใครยังจำได้ก็ไปหาดูกันได้นะครับ คือเรียกได้ว่าแบบ <coughs> มันเป็นครั้งเดียว <coughs> ซื้อไม้แพงสุดคือ สิบ เอ็ม นะวันนี้ก็จะเล่นอย่างนั้นนะครับ สิบล้านบาทนะครับคุณผู้ชมฟังไม่ผิด ตอนนั้นผมได้คูณเท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่าแตกไป เก้าสิบ กว่า เอ็ม อ่ะคุณผู้ชมซึ่งมันเป็นอะไรที่ผมช็อกมากๆพอสมควรแล้วหลังจากนั้นมาเล่นเกมนี้ก็เจ๊งอย่างเดียวเลยนะเจ๊งอย่างเดียวเลยนะไม่มีแตกเลย ก็ไม่ค่อยเล่นบ่อยละวันนี้ก็กลับมาหน่อยแล้วกันเดี๋ยวไม้แรกเนี่ยขอไปก่อนแล้วกัน หนึ่งจุดแปด เอ็ม ครับมันจะมีฟีเจอร์ต่างๆนะฟีเจอร์ที่ดีที่สุดก็คือไอ้ ไอ้นกปากแหลมอ่ะ เหลืองๆอะนะ งดดราม่าผู้ชมรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นผมไม่แนะนำเล่นตามดูเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนาน เท่านั้นนะครับ ดูกันว่าจะเป็นยังไงนะ คือถ้าเต็มช่องแนวตั้ง มันจะปลดเอ้ยมันมันมันจะปลดไม่ใช่ปลดเดี๋ยวมันจะเพิ่ม free spin ให้หนึ่ง free spin นะครับ อ่ะก็เกมไม่รู้กันอยู่มันจะไหลไปขวาเรื่อยๆนะครับไม่มี ไม่มี respin แรงนั้นนะ ยิ่งฟีเจอร์อยู่ซ้ายสุดยิ่งดีครับจะได้เล่นเต็มรอบแบบมันมีหกช่องก็ เล่นแต่ดูครับส่วนมากที่ผมเจ๊งคือฟีเจอร์ไม่ยอมมาครับเนี่ยมาตัวเดียวแล้วก็ไม่มา เพิ่มสักทีเออ มันเป็นอย่างนี้ครับมันเลยเจ๊งครับอันนี้หลักๆเลยนะถ้าพูดกันตรงๆเลย คูณต้องได้หลายพันนะถึงจะรอดนะเกมนี้ ไม่ใช่แบบคูณพันเดียวแล้วรอดนะไม่มีนะ แล้วดูฮะ เกมไม่จ่ายฟีเจอร์จะเล่นยังไงโอ้ละเครียดจริงๆอย่างนี้ แต่ตัวนี้ก็ดีนะถ้ามาแบบสองตัวขึ้นไปแล้วอยู่จากซ้ายเยอะๆมันจะช่วยแบบ ขุดตัวพวกนี้ขึ้นมาแล้วก็อาจจะได้ free spin เพิ่มแต่อันนี้คือมันแย่แล้วอะดูแค่นี้ก็รู้แล้วว่ามัน มันเกินไปอะคุณผู้ชมมันทำได้ยังไงวะ โอ้ เอาเลยแล้วกันมา อยู่ไปก็บั่นทอนจิตใจครับปะ ตามนั้นเลยคุณผู้ชม ไม่รอนะครับไม้ละ สิบ เอ็ม ลั่นไปแล้วเรียบร้อย เสียก็ลงได้ก็ลงนะครับ ไม่กัก เรียวๆไปเลยครับแม่ง ทำไมมันดูเงียบๆแปลกๆวะ น่าจะแค่นี้ปะ ยังอยู่ อืม ยิ่งมีคูณเยอะๆยิ่งดีนะหมายถึงว่าแบบคูณที่มันเป็นตัวเยอะๆอยู่แล้วยี่สิบขึ้นอย่างเงี้ย มันจะได้แบบ ง่ายๆหน่อยมันทีละหนึ่งทีละสองก็ทบช้าหน่อย เต็มช่องให้สักอันได้ปะ ไม่เต็มสักอันนะ อ่ะมา <coughs> ดูนะถ้าเหมือนเดิมคือจบเลยครับ มันโอ้โห โอเคอันนี้เอ้ยโอเค แต่เนี้ย ขวาสุดกูเคืองตรงนี้เลยคนดู มึงอยู่สักนิดๆประมาณตรงนี้ก็กำลังดีอันนี้ดีแบบนี้ดี แต่ถ้าจะแบบคูณแบบก้าวกระโดดก็ต้องมีตัวฟีเจอร์แบบรวบคูณให้เราก็คือตัวที่ดีที่สุดซึ่งมายากมากแต่ตอนนั้นที่ผมแตก เก้าสิบ เอ็ม คือผมได้แล้วรอบหมุนยังเหลือเยอะเลยนะคุณผู้ชม รวบทีละเป็นพันอย่างเงี้ย <coughs> เฮ้ยเฮ้ย แม่งมาข้างล่างหมดเลยว่ะ มันก็ข้างบนบ้างก็ได้นะฮะ อ่ะ คือได้คืนเท่าไหร่ผมก็ขอเก็บไว้เท่านั้นนะไม่เล่นต่อนะคุณผู้ชมเรายัดไม้เดียวไม้นี้ไม้จบเลย ผมจะเอาทุนไปต่อยอดเกมอื่นถ้าเจ๊งนะครับแต่ถ้าแตกก็ถือว่าดีไป คือผมยังมองไม่เห็นภาพเท่าไหร่นะ ถ้าฟีเจอร์มาเพิ่มผมก็โอเคอะแต่มันยังไม่มาไง มาช่วยหน่อย ข้างบนมาอีกแล้วครับข้างล่างมาอีกอ้าวโอเค เอาวะเดี๋ยวรอดูวะ มีร้อยหกสิบ แล้วอันหนึ่งนะ มันจะเหมือนทบเป็นทบทบต่อทบทบต่อทบไปนะ ที่สำคัญก็คือตรงร้อย หกสิบ มาเพิ่มหน่อย อะไรก็ได้ที่มันโอเค เอาวะ มันเยอะจริงไงตัวนี้ถือว่าดียิ่งเยอะก็ถือว่ายิ่งดีแต่แบบ ที่มันเป็นฟีเจอร์พิเศษกว่านี้มีไหม ยังเจ๊งอยู่เยอะนะครับเชื่อผมไหมยังเจ๊งอยู่อีกเยอะเลย เยอะมากด้วยนะฮะ เหมือนจะกับว่าต้องได้คูณหมื่นเท่าอะครับถึงจะเท่าทุนตรงนี้ต้องเป็นหมื่นเท่าจะเท่าทุน นะครับ ก็คิดเอาแล้วกัน หนทางยังอีก ไกลแสนไกล แต่รอบนี้ก็ถือว่าเยอะนะหกหกสี่ศูนย์เนี่ย หายไปแล้วมาเพิ่มด่วนเลยด่วนเลย ขอข้ามไปไวๆเลยแล้วกันนะครับ หกสี่ศูนย์สองตัวแล้วคิดดูถ้าได้ ตัวดูดดูดมารวมกันอ่ะ พันสอง อุ้ยย้ำที่เดิมให้เราครับเฮ้ย เอาเรื่อง อันนี้ให้หน่อยดิ ถ้าตรงนี้อาจจะก้าวกระโดดได้เลยครับถ้าได้นะถ้าได้อีกรอบตรงเนี้ย รู้เรื่องเลยนะ จริงๆครับถ้าได้อะรู้เลย รู้แน่ มาเพิ่มหน่อย มีสิทธิ์รอด มาเพิ่มหน่อยโอ้ยรอลุ้นตรงนี้ฮะ รอลุ้นพวกสองพัน ได้ป่าวะ อุ้ยได้ครับตรงนี้ เรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยกูรอด ผมรอด เฮีย เฮีย ดีแน่ๆกูมีกำไรแล้วแหละ กูรอดหรือยังวะ เฮ้ยเอ้ยโอ้ โอ้ โอ้ ไปดิไปหมื่นสองหมื่นดิ โอ้ย เดี๋ยวโอกาสอีกตัวหนึ่งครับมึงไม่มาเพิ่มจริงๆหรอ เพิ่มหน่อยไหมเพิ่มหน่อยโอ๊ย ไม่ไม่ไม่ทันครับถ้าเพิ่มเอ่อถ้าถูกถ้าถูกช่องอะโอเค ผิดช่องไปหน่อยโอ้แล้วเพิ่มโอ้โหแล้วมึงโอ้โหไปคูณอีกตัวนึง เชี่ยเยอะมาก เราได้หมื่นเท่าเอาห้าพันคูณหมื่น เฮ้ยกูรอดเปล่าวะ ไม่น่ารอดว่ะ เออ เฮ้ย เฮ้ย ขอนับตัวเลขก่อน อย่างตอนนี้ผมไม่มองขวามือนะ ผมแค่เห็นตัวเลขมันเยอะๆหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน โอ้โห นับกันชัดๆหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบ ที่แรกผมก็คิดว่าแบบ ห้าพันคูณหมื่นมันได้ห้าล้านหรือเปล่าวะเงี้ยก็คิด คิดเลขไม่ทันคุณ เรียบร้อย โอ้โหใจสั่นใจเต้นเดี๋ยว มือสั่นเลยคุณผู้ชมดู เนี่ย คือคิดเลขผิดไง แปดสิบเจ็ดล้านบาท หมื่นกว่าเท่า โอ้ my god อันนี้เขาเรียกว่ากำไรแบบก้าวกระโดดแบบเป็นพันพันเท่าเลยอะ มีอะไรจะพูดวะ ยังไม่แต่ก็ยังไม่ทำลายยังไม่ทุบสถิติอันเดิมที่ทำมาคือเก้าสิบกว่า เอ็ม นะครับ คลิปนี้ขอคลิปหนักเลยโอ้โหแต่ว่าผมเจ๊งกับมันไปเยอะนะถ้าใครได้ดูมาโดยตลอดคือผมกลับมาเล่นอ่ะผมโดนตลอดเลยนะ สิบ เอ็ม สิบ เอ็ม สิบ เอ็ม ก็ถือว่าโดนหนักพอสมควรนี่ก็เหมือนได้คืนทั้งหมดเลยแหละ โอ้โห โอ้โหคุณผู้ชม จบจบเลยครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ กดไลค์กดดราม่ากดติดตามกระดิ่งให้เดือนหน่อยเดี๋ยวลงให้ดูนะครับ แต่อย่าดราม่ากันนะครับคุณผู้ชมแล้วเจอกันสวัสดีครับ